สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Khonkaen FC TV ครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับที่เราต้องมาเจอกันนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันศึกยามาฮ่าลีกวันนะครับ เหลือเพียงไม่กี่แมตช์เท่านั้นครับ จะได้มารู้ครับว่าใครเป็นที่หนึ่งหรือว่าใครจะตกชั้นนะฮะ ไปชมช่วงแรกของรายการนะครับ อัปเดตฟุตบอลไทยกับพี่บิ๊กจ๊ะเอครับ
สวัสดีครับในสัปดาห์นี้ครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับในช่วงอัปเดตฟุตบอลไทยครับกับผู้ชายหน้าตาดีคนนี้ครับบิ๊กจ๊ะเอครับข่าวแรกครับตามติดกันมาเลยครับเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาขอนแก่น FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโลมามหาภัยครับพัทยายูไนเต็ดครับเราก็เก็บ3คะแนนไปได้ครับข่าวของพัทยายูไนเต็ดออกมาทันทีครับว่า โลมามหาภัยพัทยาอันดับที่ 11 ในขณะนี้ของมีตารางอยู่ในที่ 36 แต้มนิดๆหน่อยๆนะครับโดยเกมล่าสุดเพิ่งจะบุกไปพ่ายขอนแก่น FC มานั้นนะครับก็ทางด้านของโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขครับเฮดโค้ชของพัทยายูไนเต็ดครับก็ได้ออกมากล่าวว่าเราขอเพียงแค่ 40 แต้มขึ้นไปครับซึ่งตอนนี้มีอยู่ 36 แต้มแล้วก็ตามนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าโอกาสรอดตกชั้นมีแน่นอน 100% ครับโดยมั่นใจว่าศักยภาพในการทำทีมในขณะนี้นะครับตามเป้าแน่นอนครับส่วนปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างไรขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารนะครับของทางด้านสโมสรที่จะมีนโยบายนะครับวางแผนในระยะยาวนะครับคิดว่าเพียงแค่อีก4แต้มนะครับก็ไม่เป็นปัญหาครับขอนแก่น FC เอาใจช่วยนะครับแล้วก็ทางด้านของทุกๆทีมนะครับที่ได้แต้มเยอะแยะนะครับผมฝากเลยนะครับว่าที่เหลือก็แบ่งมาให้กับทีมขอนแก่น FC บ้างก็ดีนะครับ ตามติดกระแสมาที่ข่าวที่2ครับเราไปนู่นเลยครับนักรบกรุงศรีครับอยุธยา FC ครับตอนนี้ครับก็คึกคักเหลือเกินนะครับหลังจากที่ไปเยือนนะครับแล้วก็มีแต้มกลับมา ในบ้านนะครับของทางด้านอยุธยา FC ภายใต้การคุมทัพของกุนซือแดนประดิษฐ์ครับโคอิชิซูกิยาม่าครับได้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งไร้พ่ายมานะครับถึง2เกมติดกันทั้งที่มีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเนี่ยรบกวนนะครับก็ทางด้านของล่าสุดสจ.อ้วนยุทธนาก้อนทองครับผู้จัดการทีมนะครับออกมาเผยว่านะครับแล้วก็พอใจกับกุนซือรายนี้เป็นอย่างมากและหวังที่จะจับเซ็นสัญญาระยะยาวนะครับในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับทางบอร์ดบริหารมีความพอใจนะครับแล้วก็แม้ว่าจะยังไม่สามารถพาทีมนะครับเก็บชัยชนะได้ก็ตามแต่ยังไม่เคยแพ้นะครับซึ่งทางด้านของโค้ชแดนประดิษฐ์รายนี้นะครับก็มีผลงานที่อย่างเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ชี้ในทิศทางที่เราจะเก็บชัยชนะได้นะครับในนัดต่อๆไปนะครับซึ่งอยู่ที่ผลงานแล้วก็บอร์ดผู้บริหารที่จะพิจารณาในการร่วมสัญญาในครั้งนี้ด้วยครับผมข่าวสุดท้ายในช่วงนี้ครับเราไปตามติดกระแสนะครับในเรื่องของการพิจารณามารยาทและวินัยครับซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ศึกยามาฮ่าลีกวันนะครับก็ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในเรื่องของสโมสรภูเก็ต FC นะครับที่ได้ส่งหนังสือร้องเรียนนะครับไปยังที่ คณะกรรมการนะครับซึ่งในเกมนั้นได้บุกไปเยือนนครปฐมนะครับยูไนเต็ดนะครับว่ามีการพิจารณาให้พิจารณาผู้เล่นนะครับหมายเลข 28 นะครับนั่นคือจารุพงษ์สังพงศ์ครับซึ่งปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมครับเพราะว่าใช้มือไปปิดใบหน้าผู้เล่นภูเก็ตและถือเป็นกรณีที่ไม่สมควรแต่เคสดังกล่าวผู้ตัดสินก็ได้ให้ใบเหลืองแก่จารุพงษ์ไปแล้วนะครับขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็ต่างๆได้สอบถามนะครับไปยังทางด้านของ เคสที่วสันต์นาทสันผู้เล่นของภูเก็ต FC ที่เคยถูก บทลงโทษในลักษณะเดียวกันโดยการใช้มือไปตบหน้าผู้เล่น BBCU นั้นนะครับและถูกแบนให้ลงเล่นในเวลาต่อมานะครับซึ่งในเรื่องนี้พันตำรวจเอกดร.ณรัตน์ครับได้เผยถึงเหตุผลที่ไม่มีการลงโทษเพิ่มเติมกับจารุพงษ์ว่าคณะกรรมการเสียงส่วนมากครับได้ลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าโทษที่ทางด้านของผู้เล่นของนครปฐมยูไนเต็ดหรือจารุพงษ์ได้รับนั้นนะครับก็ถือว่ามากพอแล้วนะครับสมเหตุสมผลนะครับโดยการแจกใบเหลืองไปนะครับซึ่งจะไม่มีการพิจารณาลงโทษเพิ่มเติมแต่อย่างใดในอีก คดีต่อมานะครับแล้วก็ในการเปรียบเทียบแล้วแต่ครับมันอยู่ที่ทางด้านของคณะกรรมการทั้งหมดซึ่งมีเสียงนะครับในการลงมติว่าสมควรหรือไม่สมควรนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับมารยาทต่างๆนะครับก็ไม่สมควรที่จะแสดงออกให้เห็นในสนามนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีเด็กๆน้องๆนะครับแล้วก็เป็นเยาวชนที่มานั่งชมในการแข่งขันนะครับจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างเอานะครับ
ไปทำความรู้จักกับบาเนียเบกูครับนักเตะผิวสีครับของเดอะเทเลขอนแก่น FC ครับในช่วงขอนแก่น FC Insight ครับในช่วงขอนแก่น FC Insight ครับวันนี้ก็มีโอกาสมานั่งกับบานี่อเบกูครับนักเตะผิวสีครับที่เป็นนักเตะใหม่ของทีมเดอะเทเลขอนแก่น FC ครับสวัสดีครับบานี่How are you?
I'm fine, thank you.
พูดไทยได้ไหม
นิดหน่อยครับ
ไม่นิดหน่อยแล้วครับรู้สึกว่าเขาก็จะพูดคล่องครับบานี่มาอยู่ประเทศไทยกี่ปีแล้ว
ประมาณ6 ปีแล้วครับ
6 ปีแล้ว
ครับ
แล้วมาอยู่ขอนแก่นนี่ใครชักชวนมาครับ
เป็น พิเวทครับนำไอมาเล่นที่นี่
โค้ชเทเวศกมลศิลป์นี่เอง บานี่เล่นมากี่สโมสรละ
ประมาณสี่เล่นเลย
เลยซิตี้
2009แล้วก็มาเล่นอุราช2010 11 12แล้วก็ไปเล่นอิสนาโลก2013แล้วก็ไปช่วย ศรีสะเกษที่สองประมาณ2 เดือน
ครับ
แล้วก็ย้ายมาขอนแก่น FC ครับ
รู้สึกไงบ้างมาอยู่แคมป์ของขอนแก่น FC แล้ว
รู้สึกโอเค because เพื่อนที่เล่นขอนแก่นนิสัยดีอะไรเงี้ย
เพื่อนในทีมนิสัยดี
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างกับแฟนบอลต้อนรับเรา
รับเราดีรับเราดีครับรู้สึกดีนะครับ
ครับได้ยินข่าวว่าตอนนี้มีอาการบาดเจ็บด้วย บานี่มีอาการบาดเจ็บที่ไหนครับ
ที่
ข้อเท้า
ข้อเท้าครับ
มันเกิดจากอะไรครับ
บานี่มาแล้วก็ไปซ้อมที่สนามอะไร
วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย
วิทยาลัยวิทยาครับแล้วก็ ตอนนั้นสนามแข่งเป็นแรกที่บานี่อยากซ้อมที่สนามนู่นไม่รู้ว่ามี
ไม่รู้จะมีสภาพพื้นสนาม
ที่ไหน สภาพใช่ครับ so เต็มเลยอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่ง แล้วก็เท้าพลิก
ข้อเท้าพลิก
มี ปะอะไรเงี้ย
มีเสียงด้วย
เสียงด้วยครับมีเสียงด้วยใช่
แล้วขั้นต้นนี้หมอให้พักประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนฮะ
จริงๆที่เป็นแบบนี้ ครั้งแรกเรายังไม่ได้ไปหมอ
อืม
อะไรเงี้ยเขาคิดว่า ไม่ค่อยได้เป็นอะไรมาก
อืม
อะไรเงี้ยไป ซ้อมต่ออะไรเงี้ยแล้วก็เราเห็นว่าไม่ใช่เหมือนที่เราคิ
อืม
ดว่าน่าจะเจ็บมากกว่า แบบนี้แล้วก็บานี่ไปหมอ
อืม
แล้วก็หมอบอกว่า บานี่ต้องพักประมาณ2 อาทิตย์ก่อนอะไรเงี้ย so บานี่พักไม่ถึง พักประมาณอาทิตย์เดียวอะไรอคิววันอะไรเงี้ยแล้วก็
ซ้อม
เริ่มซ้อมอีกก็
อืม
ปิ้นมาอย่าเล่นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ซ้อมแล้วก็เราไปที่กับ สระบุรี
อ่า
ที่บ้านเรา
ที่บาร์นี่เปลี่ยนตัวลงไป
ใช่ครับแล้วก็โดนที่เดิมอีก
โดนซ้ำที่เดิมอีก
ครับครับแล้วก็
เลยเจ็บเพิ่ม
ครับจะเพิ่มอะไร
พูดถึงว่าใจนี่ก็คืออยากมาช่วยขอนแก่น FC เลย
มากมากอย่ามาช่วยขอนแก่น FC มาก
ต้องถามก่อนเลยว่าบาร์นี่อเบกูเนี่ยเล่นตำแหน่งอะไร
ต้องการรับครับ
Defensive Midfield
defensive midfield ครับ
เป็นอุปสรรคไหมในรูปร่างเราตัวเล็กเนี่ย <laughs> รูปร่างเล็กนะบาร์นี่รูปร่างเล็กนะ
อะไรนะแปลว่า
หมายถึงว่าตัวเล็ก
ตัวแรกบายตัวแรกบาย เวลาอยู่สนามไม่เคยกว่าใครเลย
ไม่เคยกลัว
ใช่เป็นแค่ เทวิตโค้ชต้องสอนเราว่าเราต้องเล่นยังไง
อืม
อะไรที่สำคัญ อะไรเงี้ย
อืม
because เราโอเคอยู่กับพีวิทหลายปีอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เข้าใจ system
อืมเข้าใจระบบการเล่น
ของ ระบบการเล่นว่าเราเวลาเล่นต้องขนาดต้อง start เกม มาจากที่ไหน
อืม
ต้องส่งไปที่ไหนอะไรเงี้ย so
อืม
เราเข้าใจง่ายกว่าอะไรเงี้ย
บาร์นี่มาอยู่ขอนแก่นนี้บาร์นี่ไปพักกับใครครับ
พักก่อนเดียวครับ
พักคนเดียวเลย
ครับ
แล้ว เวลาว่างเนี่ยที่ไม่ได้เตะฟุตบอลไม่ได้ซ้อมเนี่ยใช้เวลาว่างทำอะไรเป็นส่วนใหญ่เลย
จริงๆบ้านนี้เป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยวเวลาว่าง ชอบอยู่ห้องดูหนังฟังเพลงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แค่นี้ไม่ค่อยได้ชอบเที่ยวอะไรเงี้ยว่างๆชอบอยู่ห้องส่วนใหญ่ชอบอยู่ห้องแล้วก็
อืม
ชอบนอน
นอนพักผ่อน
มากกว่าพักผ่อนอะไรเงี้ย
ครับ มาอยู่ที่นี่มีครอบครัวยังเนี่ยถามตรงๆเลย
มาอยู่ที่
<laughs> เออเมืองไทย
เมืองไทยเรามี girlfriend ครับ
อืมเป็นคนไทย
girlfriend ครับ เป็นคนไทยจะ
โอ้เป็นคนไทยด้วย
เราอยู่ด้วยกันนานประมาณ4 ปีแล้วครับ
อืม มาถามถึงประสบการณ์ในฟุตบอลไทยเนี่ยบาร์นี่คิดว่าฟุตบอลไทยเนี่ย เล่นกันแบบไหนหนักไหมเล่นสไตล์แบบไหนที่คิดว่าเราปรับตัวเข้าได้เนี่ย
จริงๆสไตล์ของดีสอง
อ่าดิวิชั่นสอง
กับดิวิชั่นสองสไตล์ของดีหนึ่ง
อืม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม
จริงๆดีสอง คนที่เล่นเป็นอายุน้อยเด็กน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เหมือนใช้แรงเยอะอะไรเงี้ยบางเวลาดู
อืม
สไตล์ของดีหนึ่ง
อืม
กับไทยลีกา เรา เขาใจเย็นๆแล้วก็มีช่องว่าง
อืม
เล่นอะไรเงี้ย
เป็นลักษณะเป็นบอลเชิงนี่
ใช่ครับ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 
อืม
so ยิงมาบางครั้งดีหนึ่งกับ ไทยลีกาเรา มีข้อที่ยากมากอะไรเงี้ยต้องใช้
อืม
experience อะไรเงี้ยไปที่สองบางครั้งยากมากก็บางครั้งเจอสนาม
อืม อืม
ดีสนามไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเล่นเรื่องอะไรเงี้ยด้วยว่าจริงๆสไตล์ของเราเป็น
สนามไม่ดีบ้าง
สไตล์ของบานี่ไม่ใช่คนที่ชอบเก็บลูกนาน
อืม
เป็นหนึ่งสองอะไรเงี้ยแล้วก็ออกกลางๆ because จริงๆเราเป็น
อืม
ตรงกลางเราต้องจ่ายต้องรับแล้วก็ส่งให้เพื่อนมากกว่า
ตัวรับ อืม
อะไรเงี้ย
มาพูดถึงอาการบาดเจ็บบ้าง มีหลายคนถามเมื่อไหร่บาร์นี่จะได้กลับลงมาสนามได้กลับมาเล่นเนี่ยอยากดูฟอร์มแบบมาตั้งแต่เปิดเลขใช่ไหมเลขสองก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มเลย เป็นไงบ้างอยากให้อัปเดตนิดนึง
จริงๆอยาก ขอบคุณครับว่าอยู่ตามไอเรื่องนี้ because บางครั้งไอ นอนไม่หลับอะไรเนี่ย I คิดมากว่าโอ้ ทำไมคนเป็นมาเป็นคนใหม่มาคิดว่าอย่ามาช่วยสโมสร แล้วก็เรามาเจอแบบนี้จริงๆบางคนพูดอะไรเงี้ยว่าโอ้น่าจะหิมเจ็บก่อนมาอะไรเงี้ยบางอะไรที่
อืม
จะให้แฟนๆรู้ว่าเออ if สมมติว่าบานี่มีเจ็บก่อนมาที่เนี่ยสโมสรอย่าเอาไหม เป็นความถามที่อยากรู้ก่อน because I จำได้ว่าครั้งแรกที่เรามา test เรามาเล่นกับขอนแก่นกับอุดรที่อะไรอะ
สนามกีฬากลาง
สนามกีฬากันครับ แล้วก็ขอนแก่นเห็นว่าอ่ะคนนี้เราก็สนใจ แล้วก็เรามา ซ้อมหลายวันต่อไปแค่เรามาซ้อมที่สนามนู้นแล้วก็เราไม่รู้ว่าเรามาเจอแบบนี้
อืม
บอะไรที่เป็นจริงๆเราอยากเล่นเราทำทุกอย่างเราไปมองเองเราทำอะไรที่ต้องช่วยเราให้เรามาเล่นให้ แฟนคลับ เห็นว่าโอ้บานี่เล่นแบบนี้เอาอะไรเงี้ย
เพราะว่าบาร์นี่ไม่ได้เจ็บมาก่อนเลย
ไม่ได้เจ็บมาก่อนใช่
มาเจ็บตอนซ้อมต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ
มาจากคนซอโซต้อง เข้าใจจริงๆว่าเป็นแบบนี้ แล้วก็เวลาเจ็บยามา ไม่มีอะไรอะ เวลาคนอยากเจ็บอะคนไม่รู้ว่าอยาก
ไม่มีใครอยากเจ็บหรอกไม่รู้ว่าจะเจ็บตอนไหนโอเคครับ
ใจไม่มีใครครับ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 
เราก็ การคาดหวังกับขอนแก่น FC ที่เรามานี่ยังไม่ได้เล่นเลยแต่คิดว่าในโปรแกรมอีก8เกมที่เหลือเนี่ยจะมีโอกาสไหม
จริงๆมีโอกาสอยู่ก็เวลาดูตอนนี้ ของแข่งเล่น ดีขึ้นทุกวันทุกทุกเกม
เกมละเริ่มดีขึ้น
จะแค่เรียกว่าบางการจบสกอร์อะไรเนี่ย because ดูระบบ tactic อะไรเนี่ยดีขึ้น
อืม
ทุกวันแล้วก็นักเตะ เต็มที่
ใช่
ตลอด so I คิดว่าเราต้อง ดูต่อเกมต่อเกม I คิดว่าเรามีโอกาสครับ
ครับ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากไปยังแฟนบอลเดอะทีเล็กขอนแก่น FC ไหมครับ
ตอนนี้บานี่มีบอกแฟนคลับกับเพื่อนให้แค่กำลังใจมาที่เรียนี่ เราเอา วันอาทิตย์นี้ก่อนก็ต้องเป็น
อืม
ต่อเกมต่อเกมอะไรเนี้ยอยากฝากว่าแฟนคลับต้องมาทุกคนต้องมาช่วยคนมาเชียร์ขอนแก่น FC
อืม
ก็เป็นสโมสรของขอนแก่น
อืม
so ทุกคนต้องมาช่วยให้สโมสรดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็ I มั่นใจว่าเพื่อนทำได้อยู่ แล้วก็เรื่องของบานี่ด้วยบานี่ต้องใช้เวลา
ครับ
แล้วก็ให้แล้วก็อิฟตานามาเล่นรีบกลับมาเล่น so มีแค่นี้ฝากนะครับ
รีบกลับมาเล่น โอเค ครับ ครับวันนี้ขอบคุณบาร์นี่มากเลยที่มาพูดคุยกับรายการขอนแก่น FC TV ครับสวัสดีครับครับ ครับในช่วงวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้ครับไปชมไฮไลท์เกมการแข่งขันที่ขอนแก่น FC เก็บ 3 คะแนนครับต่อพัทยายูไนเต็ดครับและไปวิเคราะห์เกมการแข่งขันในการไปเยือนกระบี่ FC ครับในวันที่ 23 สิงหาคม 2557 กันครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์ก่อนเกมกับผมโต้งรักในหลวงครับ
แล้วก็บอลจิตสัมผัสครับผม
ครับพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์กับช่วงวิเคราะห์ก่อนเกมครับพี่บอลครับในนัดที่ผ่านมาขอนแก่น
เหมือนเดิมเลย
FC ก็เปิดบ้านพบพัทยายูไนเต็ดไฮไลท์เกมการแข่งขันเป็นไงบ้างครับไปชมกับพี่บอลเลยดีกว่า
ครับเราชมเกมการแข่งขันนะครับไฮไลท์กันเลยครับที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับเดอะทีเร็กขอนแก่น FC ครับทีมนี้มีอยู่ 18 แต้มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโลมามหาภัยครับพัทยายูไนเต็ดทีมที่มีอยู่ 36 แต้มนะครับแล้วก็อยู่อันดับที่ 10 ด้วยนะครับขอนแก่น FC มาในชุดเก่งครับเจ้าบ้านเหลืองดำครับส่วนทางด้านของพัทยายูไนเต็ดนะครับมาในเสื้อสีฟ้านะครับนาทีที่ 24 ครับอดิศักดิ์จาระครับแบ็กซ้ายครับเติมเกมลุยเดี่ยวขึ้นมาก่อนที่จะหักบอลเข้ากลางประตูครับและบอลไปฉลับโดนขาของทางด้านของพัทยายูไนเต็ดครับของหลังนั้นมาเข้าทางด้านพิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณครับบรรจงปั่นโค้งเสียบหน้าต่างเสาสองไปอย่างสวยงามครับส่งให้ขอนแก่น FC ขึ้นนำเป็น1-0ครับเกมดำเนินมาครับจนถึงครึ่งเวลาหลังครับได้เพียงแค่ 4 นาทีครับพัทยายูไนเต็ดเกือบได้ประตูตีเสมอที่ทางด้านของรพีพันธ์นาคเพชรครับกระชากบอลขึ้นมาทางกาบขวาครับแล้วเปิดบอลมาที่หน้าประตูปิวัฒน์อินทรพิมพ์นายตะวันขอนแก่นครับปัดบอลไม่ดีครับบอลกุกิกมาที่หน้าประตูเข้าทางคริสติโนโรเปสครับตวัดยิงแบบระยะเผาขนครับแม่มือถ้าผ่านมือทางด้านของนายทวารขอนแก่น FC ไปแต่ทางด้านของชาวลิตไปแดงครับยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับกองหลังของขอนแก่น FC นะครับยืนอยู่บนเส้นก่อนที่จะสกัดบอลออกไปอย่างหวุดหวิดครับทางด้านจบเกมการแข่งขันครับก็เป็นว่าไม่มีประตูเพิ่มเติมนะครับทางด้านขอนแก่น FC ครับเก็บ3แต้มในบ้านนะครับไปอย่างชื่นมื่นครับ1-0ครับทางด้านของโค้ชเทเวศกมลศิลป์นะครับเฮดโค้ชของขอนแก่น FC นะครับก็ว่าเป็นกำลังใจได้ดีมากครับสำหรับ3แต้มในครั้งนี้ครับแล้วก็เป็นการลุ้นหนีตกชั้นได้ดีทีเดียวซึ่งวันนี้เราต้องชมของนักเตะทุกคนว่าเล่นได้ดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ตามแท็กติกที่วางไว้ครับผม
ครับในนัดนี้ขอนแก่น FC ครับก็เก็บ 3 คะแนนจากเดิม 18 เป็น 21 แต้มนะฮะ
ครับผม
ก็ตามหลังของโซนปลอดภัยของเราก็อยู่9 คะแนนได้นะฮะ
ปลอดภัย นะครับ ครับก็มีทางด้านของ พิษณุโลกและนครปฐมนะครับซึ่งก็อยู่ในโซนตกชั้นเหมือนกับเรานะครับ
ครับผม
น้องต้งครับเรามาดูสรุปตารางนะครับในการแข่งขันสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอันดับที่
ครับ
1 2 3 ครับอันดับที่ 1 ยังเป็นนครราชสีมามาสด้า FC ครับมีอยู่ทั้งหมดนะครับ55 แต้มครับอันดับที่ 2 กราฟสระบุรี FC ครับมีอยู่ 47 แต้มนะครับและอันดับที่ 3 ราชนาวี FC ครับมีอยู่ 47 แต้มเช่นเดียวกันครับมาดู4อันดับสุดท้ายนะครับของตารางครับจึงเป็นโซนตกชั้นนะครับอันดับที่ 15 ครับนครปฐมยูไนเต็ดครับมีอยู่ 28 คะแนนครับอันดับที่ 16 พิษณุโลก TSYFC นะครับมีอยู่ 26 แต้มนะครับอันดับที่ 17 ครับขอนแก่น FC มีอยู่ 21 แต้มและศรีราชาบ้านบึง FC ครับมีอยู่เพียงแค่ 3 คะแนนเช่นเคยครับ
ครับแน่นอนครับนครราชสีมามาสด้า FC ก็น่าจะ เข้าวินเป็นอันดับหนึ่งไปแน่นอนฮะส่วนโซนท้ายตารางนี่ก็ยังดูกันต้องขับเคี่ยวจนผมคิดว่าน่าจะถึงนัดสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะ
ใช่ครับแต่ว่าที่เราน่าจะชัดเจนก็คือการที่ทีมใดที่มี 40 แต้มขึ้นไปน่าจะรอดนะครับในชั้นในโซนตกชั้นนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็สี่อันดับท้ายตารางนี่ก็มีนครปฐมพิษณุโลก TSYFC แล้วก็ขอนแก่น FC ส่วนศรีราชาบ้านบึงแน่นอนครับก็คงจะ bye bye อำลาไปแน่นอนครับมีเพียงแค่3 คะแนน
บ๊ายบายนะครับลงไปสู่ลีกภูมิภาคนะครับ
ครับขอนแก่นยังมีลุ้นลึกๆนะครับผมเท่าที่ผมดูในอันดับตารางคะแนนแล้วก็ดูถึงโปรแกรมการแข่งขันนะเราเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก8แมตช์
8 นัดครับ
8แมตช์ครับใช่ครับก็นัดที่จะถึงนี้ครับ23 สิงหาครับ2557นะครับขอนแก่น FC ก็จะบุกไป เยือนกระบี่ FC ครับณสนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่เวลา 18 นาฬิกานะครับก็ต้องมาดูกันครับนัดในนัดแรกนะฮะก็คือขอนแก่น FC เปิดบ้านพ่ายต่อกระบี่ FC ไป0-2ครับโปรแกรมของทั้ง2ทีมมาที่ผลการแข่งขันล่าสุดก็คือกระบี่ FC ครับก็ไปเยือนบางกอกก็เสมอมา2-2ส่วนขอนแก่น FC ก็เอาชนะพัทยายูไนเต็ดไปได้3คะแนนด้วยสกอร์1-0นะครับ สถิติในการเยือนภาคใต้พี่บอลเราก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ในการไปเยือนในโซนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเป็นอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยก็คิดว่าน่าจะมี1แต้มกลับมาเป็น
ใช่ครับถือว่าเป็นอะไรที่ยากเหลือเกินนะครับเพราะเนื่องจากว่าเกมในบ้านของไม่ว่าจะเป็นกระบี่นะครับหรือทางด้านของภูเก็ต
ครับ
FC ก็ดีนะครับรู้สึกว่าจะแข็งแกร่งทีเดียวนะครับแล้วก็หลายๆทีมที่ไปเยือนนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
ทีมขอนแก่นไม่ใช่ทีมเดียวนะครับที่ไปเยือนแล้วก็ได้แต้มเนี่ยกลับมายากคือเกือบหลายๆทีมเลยทีเดียวน้องโต้งครับที่ว่าได้ยากเหลือเกินกับ2ทีมนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็ถือว่าต้องลุ้นนะครับแล้วก็เป็นเกมที่3คะแนนมีค่าเหลือเกินนะครับอีกนัดหนึ่งนะครับในการไปเยือนในนัดนี้ครับ
ต้อง ครับ ครับ ส่วนข่าวอัปเดตของสโมสรฟุตบอลขอนแก่น FC ครับล่าสุดก็ ไดโนเสาร์ของเราครับ
อ๋อไดโนเสาร์นะครับ
เห็นแฟนบอลก็ถามกันมาเยอะครับ
ครับ
มันไม่ใช่เดินทีเล็กครับมันคือไดโนเสาร์กินพืชนะ
ไดโนเสาร์กินพืชครับ
ครับตัวนี้ตั้งแต่กีฬาแห่งชาติครั้งที่ 40 แล้วนะครับ
ใช่ครับน้องโต้งครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับในเกมการเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับ
ครับ
ที่ขอนแก่นเป็นเจ้าภาพนะครับเมื่อหลายปีนะครับ
ครับตั้งแต่ขอนแก่นเกมครับ
ทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งดูแลภายในนะครับสนามกีฬานะครับก็พยายามซ่อมแซมบำรุงนะครับมาตลอดนะครับน้องโต้งครับไม่ว่าจะเป็นทาสีนะครับแล้วก็
ครับ
ใช้อุปกรณ์ที่ทดแทนเรื่องโฟมนะครับมาปะมาผูกนะครับและปรากฏว่าไม่ไหวครับมีน้องๆใช่ครับ
ครับ ครับเป็นไปตามกาลเวลาเด็กก็ไปแกะ
แกะหางโอ้ยจนเห็นกระดูกไส้ในนะครับก็ถึงเวลาสมควรเพราะว่า เศษโฟมนะครับที่ทางด้านของน้องๆหรือใครนะครับที่ไปคันนะครับไปแกะ
ครับ
มันปลิวครับแล้วก็เกิดความสกปรกมากภายในสนามกีฬานะครับแล้วก็พระธาตุจำลองด้วยนะครับ
ครับ พระธาตุเราก็
ใช่ครับ
ถอนออกเรียบร้อยครับ
ถอดออกไปแล้วครับถอดออกไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่โครงเหล็กนะครับซึ่งบางท่านสงสัยว่าเปลืองงบประมาณหรือเปล่าเราทำมาแล้วเราไม่ได้ไปทิ้งนะครับน้องโต้งตั้งแต่เสร็จเราก็เรามาตั้งโชว์มาตลอดนะครับจนถึงว่าตากแดดตากฝน
ครับ ครับ
นะครับ
ส่วน ชลินบุตรห้าในนัดที่ไปเยือนกระบี่ก็กลับมาทำหน้าที่ได้
ใช่ครับ
ครับศูนย์หน้าของเรานะฮะ
เก
ครับ
มที่ชลินไม่ได้ลงนะครับแล้วก็ก่อนการแข่งขันในนัดนั้นนะครับซึ่งหลายคนก็มาถามนะครับว่าอ้าวพี่แมนเป็นอะไรนะครับกองหน้าของเรานะครับก็โดนแบนครับโดนแบนแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับเจ้าแมนเจ้าตัวบอกเลยนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่
ครับ ครับ ครับ
โดนแบนสะสมเหลืองนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเจ็บนะครับน้องโต้งครับ
ครับ ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสโมสรฟุตบอลขอนแก่น FC วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียลีโอเบียยูบาอิสยูบาบริษัทชอทวีดอเลนเชียนจำกัดเสื้อผ้าจากแกนสปอร์ตสายการบินแอร์เอเชียเครื่องใช้ไฟฟ้าจากโตชิบ้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดขอนแก่นโทรศัพท์มือถือ iMobile บริษัทขอนแก่นเคเบิลเน็ตเวิร์กหรือ KTV และสุดท้ายนี้ครับบริษัทขอนแก่นไทยแลนด์ครับ ครับหลังจากเราไม่แพ้ใครมา 4 นัดครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับในการอยู่รอดปลอดภัยในศึกยามาฮ่าลีกวันนะครับและทั้งหมดนี้ครับคือรายการขอนแก่น FC TV ประจำสัปดาห์นี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ